สุดยอดมากพี่ใหญ่ นี่แหละเจอพี่ใหญ่ของจริง เจอพี่ใหญ่ของจริงจะแซงได้ไหม เดี๋ยวนะ กำลังหามุมอยู่ มองไม่เห็น ไม่ได้ พี่ใหญ่ก็สวนมาพอดีเลย ไม่ได้ ไปก่อน ตามก้นพี่ใหญ่ไปก่อน เพราะช่วงนี้พี่ใหญ่เขาวิ่งเข้าออกตลอดทั้งวันในซอย ถนนหักศอกหักไปหักมามองไม่เห็นทางเดี๋ยวชนข้างหน้าอีก วิ่งตามพี่ใหญ่ไปก่อนอะไร ตรงนี้เป็นทางโค้งพอดีไงมองไม่เห็น เลยต้องตามลูกพี่ใหญ่ไปก่อนใจเย็นๆ